สวัสดีพี่ๆน้องๆผู้เลี้ยงสุกรทุกท่านนะครับ วันนี้พบกันในช่องนักล่าประสบการณ์ ในหัวข้อสาเหตุและวิธีการแก้ปัญหา แม่สุกรให้ลูกมัมมี่กันนะครับ เพื่อนๆพี่ๆลองไปสังเกตแม่หมูของเพื่อนๆพี่ๆนะครับ ที่ มีอาการดังต่อไปนี้นะครับ คือหลังจากตั้งท้องไปแล้วนะครับ ในระยะแรกเนี่ยเรายังไม่สามารถจะรู้ได้นะครับว่า แม่สุกรตัวเนี้ย เป็นมัมมี่หรือเปล่า แต่จะเริ่มสังเกตได้ก็ต่อเมื่อแม่สุกรตัวนี้นะครับ ตั้งท้องไปแล้วอายุประมาณ เก้าสิบ วัน โดยที่ สุกรอุ้มท้องปกติเนี่ยนะครับ เก้าสิบ วันเนี่ยเขาจะเริ่มมีฐานเต้านมแล้วนะครับ เพื่อที่จะไว้เลี้ยงลูกนะครับ หลังจากเขาคลอด แต่แม่สุกรที่เป็นมัมมี่นะครับ เขาจะยังไม่มีฐานเต้านมนะครับ จะมีเพียงการขยายเต้านมเพียงเล็กน้อยนะครับ ขยายแค่เพียงหัวนมแล้วก็ สีก็จะเข้มขึ้นเพียงเล็กน้อยเท่านั้นนะครับ และอีกอาการที่สังเกตได้คืออาการของอวัยวะเพศของแม่สุกรปกตินะครับ ในช่วง เก้าสิบ วันนี้เนี่ย หรือว่าในช่วงก่อนคลอดสัก เจ็ดถึงสิบสี่ วันเนี่ยเขาจะบวมเป่งนะครับ โดย โดยปกติทั่วไป แต่แม่หมูจำพวกที่ จะเป็นมัมมี่ยกท้องเนี่ยนะครับ เขาจะไม่มีอาการบวมของอวัยวะเพศเลยนะครับ จะมีเพียงแต่ อวัยวะเพศ มี สีเข้มขึ้นเล็กน้อยนะครับ แค่นั้น แล้วก็ หมูที่เป็นมัมมี่ยกท้องเนี่ย หลังจากถึงกำหนดคลอดแล้วนะครับ เขาก็จะไม่คลอด แต่บางตัวอาจจะมีน้ำนมไหลด้วยก็ได้นะครับ แต่ ก็จะไม่คลอดเหมือนกันนะครับ เราจะปล่อยให้เขาเลยกำหนดคลอดไปจนถึงเจ็ดวันเลยนะครับ หาก แม่พันธุ์ของเพื่อนๆนะครับ หรือพี่ๆคนใดมีอาการครบทุกข้อที่กล่าวมาข้างต้นนะครับ ชัดเจนเลยว่าตัวนี้มีปัญหานะครับ อาจจะมีมัมมี่อยู่ในท้องก็เป็นได้นะครับ ส่วนวิธีการแก้ไขปัญหาก็ไม่ยากนะครับ ก็คือการฉีดฮอร์โมน พี จี นะครับ หรือพอตาแกนดินนะครับ อาจจะ สองซีซี ถึง ห้าซีซี นะครับ ก็แล้วแต่ยี่ห้อนะครับ อ่า ก็จะมียี่ห้อที่คนรู้จักทั่วไปก็คือรูเต้าไลท์นะครับ จากนั้นก็รอ สามถึงห้า วันนะครับ แม่พันธุ์จะขับมัมมี่ออกมานะครับ หลังจากขับมัมมี่ออกมาแล้ว สามถึงเจ็ด วัน หากแม่พันธุ์สมบูรณ์ก็จะกลับสัตว์นะครับ ในเวลาดังกล่าว แต่รอบนี้เราจะไม่ทำการผสมนะครับ เราจะข้ามการผสมไปเพื่อทำการรักษาในรอบนี้ หากแม่สุกรมีอาการหนองหลังจาก ขับมัมมี่ออกแล้วนะครับ ก็ให้ทำการรักษาตามอาการนะครับ โดยเลือกใช้ยาฆ่าเชื้อจำพวกเพนไดก็ได้นะครับ หรืออะม็อกซี่ก็ได้นะครับ ใช้ร่วมกับยาจำพวก ลดปวดลดไข้นะครับ ก็ดูตามอาการแม่สุกรแล้วก็ รักษาได้เลยนะครับ โดยสาเหตุการเกิดมัมมี่มีหลายปัจจัยนะครับ เช่น ปัจจัยที่แม่สุกรป่วยด้วยโรคต่างๆ ตอนที่อุ้มท้องนะครับ หรือแม่สุกรอาจจะติดเชื้อเพิร์สหรือเพิร์สในตัวกระตุกนะครับ หรือแม่สุกรมีความเครียดจึงทำให้ภูมิคุ้มกันต่ำลงนะครับ แม่สุกรอาจจะหอบเหนื่อยจากอากาศที่ร้อนหรืออากาศที่ชื้นเกินไป หรือแม้แต่การแพ้ยาหรือได้รับสารพิษจากเชื้อราต่างๆ เช่นอัลฟาท็อกซิน ก็เป็นสาเหตุทำให้เกิดการเป็นมัมมี่ยกท้องขึ้นได้นะครับ วิธีการป้องกันมีหลักๆกันสามวิธีนะครับ หนึ่งคือวิธีการทำวัคซีนนะครับ เช่นวัคซีน เอ ดี พิษสุนัขบ้าเทียม วัคซีนพาโว หรือวัคซีนเพิร์สเป็นต้นนะครับ สองก็จะเป็นการจัดการสภาพแวดล้อมให้เหมาะแก่การอาศัยของแม่สุกรตั้งท้องนะครับ สามก็จะเป็นการทำความสะอาดและฆ่าเชื้ออุปกรณ์ให้น้ำและอุปกรณ์ให้อาหารอย่างสม่ำเสมอนะครับ เพื่อไม่ให้มีการเติบโตของเชื้อโรคมากจนเกินไปนะครับ ครับและหากวิดีโอนี้มีประโยชน์กับเพื่อนๆหรือชอบใจฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ